และตอนนี้นะครับเราก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่โรงเรียนราชินีบูรณะจังหวัดนครปฐมครับและ AdGang59 ที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ นั่นก็คือน้องนิ้งนฤมลคงแจ่มนั่นเอง งั้นเราไปทำความรู้จักกับน้องนิ้งให้มากขึ้นกว่านี้กันดีกว่าครับ
อ๋อนิสัยของนิ้งนะคะ ก็ร่าเริงแจ่มใสดีค่ะ เป็นคนที่ ขี้เล่นค่ะ หมายถึงว่าอารมณ์ดีค่ะ ชอบชอบเล่นดนตรี ไม่ไม่งอแงนะคะเขาก็เป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งอะค่ะ
นิ้งจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเรียบร้อย แล้วก็จะเงียบๆยิ้มๆหวานๆตามสไตล์ของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่เวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะ คือถามอะไรก็ตอบ แต่ว่าในเรื่องของการแสดงออกอาจจะแบบยังอายๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติหนิงจะเป็นคนนิ่งๆอะค่ะ ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างนี้ เหมือนแบบ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ว่าเวลา เล่นก็ฮากระจายเหมือนกัน
ข้อเสียของนิ้งคือเป็นคนที่เงียบเกินไป คือเงียบเงียบมาก เงียบจนแบบว่า บางทีจึงคิดว่า เอ๊ะ มีอะไรเกิดขึ้นกับน้องหรือเปล่า เงียบเงียบเกินนะคะ
อืมนิ้งคิดว่าคนอื่นมองก็น่าจะ นิ่งๆค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่กับเพื่อนแล้วนิ้งเฮฮาค่ะ หยิ่งไหม คนอื่นมองก็ว่าหยิ่งนะคะ เพราะว่าด้วยบุคลิกแล้วนิ้งจะไม่ค่อยอะไรกับใครเท่าไหร่ก็คือนิ่งๆเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไร พอได้คุยกันแล้วก็ เหมือนน้องเป็นคนน้องเป็นคนอย่างนั้นเองก็เลยเออเพิ่งรู้ว่าเออจริง ๆ แล้วน้องก็เป็นคนเงียบเนาะ
อืม
ก็ถ้าคนไม่รู้จักจริง ๆ ก็จะมองว่านิ้งเป็นคนหยิ่งอะค่ะประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆนิ้ง friendly นะ friendly มากต้องลองเข้ามารู้จัก
จะมีคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบด้วยอย่างนี้ ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่เคยคุยไม่เคยคุยค่ะ แต่ก็แบบ ดูผิวเผินอะไรแบบนี้ ดูเป็นคนยิงๆเพราะว่าเป็นนิ่งๆอะไรแบบนี้ แต่ความเป็นจริงก็คุยกับทุกคนเลยใช่
แต่ที่จริงแล้วนิ้งเป็นคนนิสัยดีค่ะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นและมีน้ำใจค่ะ อย่างเช่นหนูเนี่ยนิ้งก็ช่วยประจำเลย ไม่เคยแบบ ไม่เคยบอกว่าช่วยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมค่ะ คือจะร่วมงานกิจกรรมทุกอย่างของโรงเรียน เป็นเชียร์ลีดเดอร์ เป็นดรัมเมเยอร์ เป็นหรือว่าเป็นแบบพวกนักเต้นของโรงเรียนเงี้ยค่ะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาษาจีน แล้วก็ช่วยเหลือดีค่ะ อย่างเวลาเรามาจัดงานตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะนิ้งก็จะให้ความช่วยเหลือในกิจกรรมทางด้านนี้ เขาจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างรักในการทำกิจกรรม
กิจกรรมเหรอคะ กิจกรรมก็ชอบเล่นดนตรีค่ะ พวกดนตรีไทย ดนตรีสากลค่ะ ก็อยู่โรงเรียนนะคะ ก็เป็นคทากรของโรงเรียนค่ะ เป็นมือหนึ่งของโรงเรียนค่ะ
กล้า
กล้ามาก กล้ามาก
ถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็จะนิ่งๆมากกว่า แต่ถ้าให้แสดงออกก็จะแสดงออกเต็มที่เหมือนกันค่ะ
ดูเขาจะมองเป็นคนแรงๆ เพราะนิ้งจะเป็นนักเต้น เป็นแบบพวกเชียร์ลีดเดอร์ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือพอมองจริงๆอ่ะมองกลับกัน คือเขาจะเป็นเด็กเรียบร้อย เป็นเด็กหวานๆมากแบบพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นเด็กที่แบบติดแม่ ไปไหนก็เวลามีกิจกรรมแม่จะไปรับไปส่งทุกครั้ง คือในส่วนนี้คือหมดปัญหาเลยที่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิ้งเรียนได้ในระดับที่ปานกลางนะคะ คือก็ต้องยังต้องขยันในส่วนหนึ่ง แต่ว่าคือด้วยความที่เขาเป็นเด็กกิจกรรมเนาะ ก็อาจจะมีขาดขาดหายหายไปบ้าง แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะมาตามทุกครั้ง เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมาตามงาน หรือว่าในบางครั้งก็มาให้สอนเสริมเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเรียนไม่ทันเพื่อนหรือว่าอะไรในส่วนนี้
การเรียนเขาก็อยู่ในปานกลางอ่ะก็เลยเราก็เลยอยากจะให้เขาเรียนเรียนดีอ่ะเรียนเรียนเรียนดีขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ด้วยความที่เขาจะเป็นคนแบบเอ่อดูเรื่อยๆเออเขาเป็นคนที่แบบนิ่มๆ ดูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนหนึ่งก็ต้องพยายามที่จะต้องกระตุ้นเขา เป็นคนสนใจนะคะ แต่ว่าต้องแบบต้องเขาต้องเป็นคนกระตุ้นนิดนึงว่าเราเขาอยากจะทำอะไรต้องซักถามตลอดเวลา
ได้ข่าวมานะครับว่าน้องนิ้งเป็นคนที่ติดแม่มาก ถ้าอยากรู้ว่าติดแค่ไหนลองไปฟังจากปากคนใกล้ตัวกันดีกว่าครับ
เป็นคนที่รักแม่มาก ถ้าแบบพูดจี้จุดปุ๊บนี่แบบเออน้ำตานี่มาแล้ว
จะไปไหนมาไหนกับแม่บ่อย บ่อยมาก เพราะว่าสนิทกับแม่มากๆ ก็เหมือนเขากับแม่นี่เหมือนพี่น้องกันอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ แบบคุยทุกเรื่องเลยแม่เขาก็จะให้คำปรึกษาทุกเรื่องแม่แม่นิ้งเขาก็ดีอะค่ะ แบบให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลย เหมือนเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนลูกได้หมดเลยอะค่ะ
อยู่คนเดียวได้ไหมก็ต้องฝึกค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งด้วยความที่เขาเคยชินกับการที่มีแม่ไปไหนมาไหนด้วยตลอด ก็ต้องบอกว่าให้เขาลองฝึกดูว่าลองทำอะไรที่ไม่มีแม่คอยตามบ้าง หรือว่าระยะสักระยะหนึ่งให้เขาค่อยๆปรับตัว อย่างนิ้งก็คือเขาจะเป็นคนสนใจในด้านภาษาภาษาอังกฤษภาษาจีนเนี่ยค่ะ แต่เขาก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวบ้างเล็กน้อย อย่างเวลาเขาไปเที่ยวที่เมืองจีน คือเขาจะไปเที่ยวในช่วงปิดเทอมเขาไปเองนะคะ แล้วก็ไปกับคนที่สนิทที่แบบว่าเป็นรุ่นพี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไปเรียนรู้พยายามพยายามให้เขาไปเรียนรู้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองที่แบบเฮ้ยสักวันหนึ่งถ้าหนูไม่มีแม่เนี่ยหนูดูซิว่าหนูจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยตัวเองยังไงบ้างเลยค่ะเขาก็มีการปรับตัวค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือพยายามเขามีความพยายามในส่วนหนึ่งของเขาที่อยากจะแบบว่าต่อสู้ในชีวิตของตัวเองด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงก็จะสนิทกับคุณแม่แต่ว่าเขามีประสบการณ์ในการทำงานหลายด้านไอ้ประสบการณ์ในการจากการทำงานเนี่ยผมว่าจะทำให้เขาอยู่แล้วอยู่ในสังคมได้ดี เพราะว่ามันมีประสบการณ์หลาย ๆ ด้านมาก ๆ ดีกว่าบางคนที่ที่อยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลาแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คงไม่มีประโยชน์อะไรครับ
เขาค่อนข้างเป็นคนเชื่อฟังแม่ในส่วนหนึ่ง ดังนั้นจึงทำให้ในการตัดสินใจของเขาในบางครั้ง มันก็จะมีผลแต่ว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ย เขาไม่ได้มีแม่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาจะทำยังไงจะสามารถตัดสินใจตัวเองได้ไหม
เพื่อนชอบบอกว่าเฮ้ยเนี่ยติดแม่มากเลยลูกแงอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแบบว่าหนูก็ไม่รู้จะไปติดใครอะค่ะแบบว่าพี่สาวก็อยู่กรุงเทพไงคะเราก็เลยแบบว่าอยู่กับแม่สองคนอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้แม่เหงาก็เลยแบบว่าแม่ก็ทำตัวเหมือนเพื่อนเลยค่ะแบบไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าที่แม่รู้จักกันมาหรือว่าได้อยู่กันได้อยู่กันมานี่นะ ก็เล่าสู่กันฟังทุกเรื่องเลยค่ะ รู้ทุกเรื่อง ไม่มีไม่มีเรื่องที่เป็นความลับ เพราะว่าบ้านเราอ่ะ จะอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็อยู่กันแบบ เออเป็นเพื่อนกันนะคะ
เรียกแบบแม่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าหนูเรียกตั้งแต่เด็กๆไงคะแล้วแบบว่าเคยเรียกแบบต่อหน้าเพื่อนคือเพื่อนไม่เคยได้ยินอย่างเงี้ยค่ะก็เคยเรียกครั้งหนึ่งแบบแม่จ๋าอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบเฮ้ยแม่ชื่อจ๋าเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อนก็ล้อพอตอนหลังๆเพื่อนรู้เพื่อนก็เรียกตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกแม่จ๋าตามแม่ก็เป็นห่วงนะคะแบบเป็นน้องคนเล็กด้วยแม่แบบว่าเออจะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างงี้หนูก็ไม่รู้ว่าคนอื่นแบบว่าติดแบบว่าติดพ่อหรือติดแม่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูแบบอยากอยู่กับแม่อยากให้แม่มีความสุขไม่ให้เขาเหงาอะค่ะ
เชื่อแล้วครับว่าไม่ได้ติดแม่ขนาดนั้น ว่าแต่ช่วงหน้าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามชมกันนะครับ และวันนี้นะครับน้องนิ้งก็ได้เตรียมโชว์สุดพิเศษมาให้เพื่อนๆชมกันด้วย ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เราเห็นปกตินิ้งก็จะชอบไปทางการแสดงเนาะถ้าการแสดงชอบอะไรที่สวยๆงามๆหน่อยค่ะครูก็เคยมองว่าหรือว่าหนูจะชอบไปในทางพวกเอ่อ พวกนิเทศศาสตร์หรือเปล่าหนูชอบทางด้านนี้หรือเปล่าแต่ก็เขาก็บอกว่าเขาอยากเป็นครูครูทางด้านภาษาภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาจีนก็ได้แต่คือครูก็มองว่าก็แนะนำไปว่าไม่ว่าหนูจะเป็นเอ่อนิเทศศาสตร์หรือว่าเป็นครูเนี่ยหนูสามารถเอา ทักษะต่างๆที่หนูเคยทำกิจกรรมมาความกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนอย่างครูอย่างเงี้ยครูก็บอกเขาว่าครูก็จบมนุษยศาสตร์มาครูไม่ได้จบสายครูมาโดยตรงแต่ครูก็เฮ้ยมาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งครูก็ตัดสินใจได้ว่าครูชอบในด้านของการสอนครูก็แนะนำเขาไปว่าถ้าหนูแบบคิดว่าหนูลองตั้งเป้าหมายดูว่าหนูว่าชอบอะไรหลักๆชอบภาษาหรือเปล่าหนูก็มุ่งไปทางนั้น บางทีอะเทอมหน้าหนูอาจจะเปลี่ยนหนูอาจจะไม่เป็นครูแล้วค่ะแต่หนูรู้ว่าหนูว่าชอบภาษาหนูก็จะมองโอกาสหนทางที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมุ่งไปในทางที่ตัวเองชอบได้มากขึ้น
ถ้าอย่างเข้านิเทศในเรื่องด้วยความสามารถเขาอะไปเรียนได้ไปเรียนได้แน่นอนแต่นี้อยู่ที่ว่าเขาอยากไปทางนี้หรือเปล่า แต่ในแนวคิดความคิดส่วนตัวเนี่ยเขาไปได้แน่นอนเลยว่านิเทศที่กับงานที่เขาทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันสอดคล้องกัน ซึ่งต่อยอดได้
น้องนิ้งอะค่ะอยากจะเรียนเป็นครู อยากเป็นนักแสดง ที่จริงถ้าเกิดว่าลูกสาวแม่ไม่ได้ครูนะคะ แม่ก็จะให้ลูกแม่เรียนนิเทศค่ะ เพราะลูกสาวแม่ชอบการแสดงค่ะ
ก็สนใจนะคะ แต่นิ้งคิดว่านิ้งเรียนคณะศึกษาดีกว่าค่ะ เพราะว่าจบออกมาเรียน ห้า ปีใช่ไหมคะ จบออกมาก็เป็นครูได้เลี้ยงพ่อกับแม่อะค่ะ คือเรียนนิเทศนิ้งคือมีงานทำก็จริงค่ะ แต่นิ้งไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงดี แบบว่าจะไปทางไหนให้เข้ากับทางตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรียนครูจบออกมาก็คือก็เป็นครูอะค่ะ
ถ้าในความคิดส่วนตัวผมว่า เป็นครู <laughs> นิ้งเป็นคนที่ มีบุคลิกที่เป็นผู้นำอยู่ แล้วก็เท่าที่สังเกตจากการที่เขาสอนรุ่นน้องหรือดูแลรุ่นน้อง รุ่นน้องก็เชื่อในในความที่มีบุคลิกภาพทางทางเนี้ย ก็ถ้าคิดจะเรียนครูก็ไปได้ครับ
น้องนิ้งเหมาะมากค่ะ น้องนิ้งเหมาะเป็นครูมาก การแสดงน้องนิ้งก็ ก็แสดงได้ดี แต่แม่ว่าเป็นเป็นครูน่าจะเหมาะกว่า ตั้งแต่เด็กมาน้องเคยบอกแม่ว่าน้องอยากเป็นครู อยากเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็อยากเป็นนักแสดง
ที่ฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสเพราะว่าสวยค่ะ อยู่บนเครื่องอยู่บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอโตขึ้นมาเรื่อยๆ ความคิดก็เปลี่ยนนะคะ แบบว่าด้วยสังคมแล้วก็แบบว่าอยู่โรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ เห็นคุณครูสอนหนังสือก็เลยอยากสอนหนังสือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือด้วยความเขาอยากเป็นครูเราก็ ห้ามความคิดเพื่อนไม่ได้อยู่แล้ว ก็อยากก็เป็นครูก็น่ารักดีค่ะ มันก็ดีอ่ะมันก็รักเด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ถ่ายทอดความรู้ที่เขาได้รับรู้มาให้กับเด็กๆเงี้ยมันก็ดีค่ะ
แรงบันดาลใจเหรอคะแรงบันดาลใจก็น่าจะเป็นแม่อะค่ะ แม่เคยเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กอะค่ะ สอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากสอนหนังสือให้กับน้องๆบ้างค่ะ คือแม่ก็สอนเด็กๆ แม่ คือแบบว่าผู้ปกครองเอาลูกมาไว้ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ อย่างเขาก็คอยดูแลน้องๆ แบบว่าให้เวลากับน้องค่ะ คือแบบเด็กที่โรงเรียนก็จะติดแม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็อยากแบบว่าสอนหนังสือเด็กบ้างแบบเผื่อมีเด็กๆมาติด <laughs>
เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็เป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นเด็กอ่อนหวาน คือในส่วนเนี้ยก็เป็นลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นครูได้
ตอนแรกคิดว่าอยากเข้าเอกปฐมวัยใช่ไหมคะ แล้วคือกลับไปคิดแล้วแล้วมันเป็นเหมือนแคบอะค่ะ คือสอนได้แค่ปฐมวัยอะค่ะ อยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยที่แบบว่าจะได้เจอกับเด็กประถม เด็กมัธยมมปลาย แล้วก็พวกเด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ครูก็แนะนำไปว่า เออหนูก็ต้องลองดูว่าบุคลิกของหนูเนี่ยหรือว่าหนูลองไปดูซิว่าหนูเนี่ยชอบเด็กหรือเปล่าเหมาะเป็นครูประถมไหมหรือว่าหนูชอบเด็กมัธยมแล้วหนูสามารถปรับตัวเข้ากับเด็กเล็กหรือว่าเด็กโตได้มากกว่ากันค่ะก็ลองให้เขาไปสำรวจตัวเองว่าเขาเนี่ยมีพฤติกรรมแบบไหนลองให้เขาแบบทำกิจกรรมหลายๆอย่างแล้วเขา เรียนรู้เนี่ยเข้ากับสิ่งไหนได้มากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพยายามให้เขามองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง คือคนเราบางทีเราไม่รู้ตัวเองเพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรเลย ตอนนี้คือนิ้งมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ เพราะเขารู้แล้วว่าเขาอะชอบภาษาแล้วก็ชอบการแสดง เขาสามารถปรับอาชีพของเขาได้ว่าเขาจะไปสู่อาชีพไหน เป็นครูก็ได้ เพราะว่าครูทุกวันนี้ก็ต้องเหมือนอาชีพนักแสดงอยู่แล้ว ต้องสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองเรื่อย ๆ อยู่แล้ว หนูจะไปเป็นนักแสดงก็ได้ นักแสดงที่สามารถใช้ภาษาได้ดีในการแบบว่าทำงานก็ได้เนี่ยค่ะ
อยากให้ลูกเรียนอะไรก็ได้ที่ลูกชอบ เออคุณแม่ไม่เคยไม่เคยชี้แนะว่า ลูกจะต้องทำแบบนั้นต้องต้องทำให้ได้นะต้องทำให้ดีต้องให้เกรดเฉลี่ยสูงๆแม่เอาแบบสบายๆเอาแค่ลูกผ่านแล้วลูกก็มีความสุขในการเรียนก็พอแล้วค่ะ แม่คิดว่าเรียนไกลบ้านน่ะค่าใช้จ่ายสูงและอีกอย่างหนึ่งสถานที่เรียนใกล้ๆบ้านก็มีอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเลือกได้นะคะแม่อยากให้เลือกใกล้ๆบ้านซึ่งเป็นมหาลัยศิลปากรค่ะ
สนใจในศิลปากรใช่ค่ะเพราะว่าค่อนข้างใกล้บ้านเนาะแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาก็สามารถที่จะอยู่กับแม่ของเขาได้แต่คือครูก็เลยเสนอแนะไปว่าหนูลองมาเลือกดูไหมว่ามหาลัยไหนที่มันตอบโจทย์หนูได้หนูก็บอกเขาว่าไม่ต้องยึดกับมหาลัยมากหรือว่าบางทีเอกชนก็ดีนะอืมเอกชนก็ดีเหมือนกันคือถ้าเอกชนมันสามารถเติมเต็มส่วนที่แบบขาดหายให้หนูได้ก็ก็ดีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนที่ไหนก็ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นศึกษาหรือครุศาสตร์ค่ะจบออกมาเป็นครูก็โอเคแล้วค่ะ ก็ถ้าเข้าศึกษาไม่ได้นะคะก็อยากลองพวกนิเทศอะค่ะ แต่จริงๆแล้วหนูคิดว่าหนูทำได้นะคะ คณะศึกษาศาสตร์แล้วหนูมั่นใจ
มีความตั้งใจมากขนาดนี้ สอบติดคณะในฝันได้แน่นอนครับ
คืออยากให้เขาเนี่ยลองกล้าตัดสินใจมากกว่านี้ แล้วก็ลองใช้ชีวิตดูแบบว่าในส่วนที่ตัวเองอยากเป็นอยากเป็นให้มากกว่านี้ค้นหาตัวเองให้เจอ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรหลากหลาย บางทีส่วนนี้จะทำให้เขาแบบว่าประมาณว่าเฮ้ยตัดสินใจไม่ถูกว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอะค่ะ คือตอนนี้ก็ต้องเริ่มได้แล้วว่าตัวเองอยากจะทำอะไรระดับมหาลัยมันบางทีเราไม่อยากจะเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่ชอบไปตลอดระยะ สี่ห้า ปีเนาะดังนั้นก็ต้องดูว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจอยากไปทางไหนแล้วก็ทำกับมันให้เต็มที่
ถ้าชอบอะไรก็ก็มุ่งไปที่นั้นนะครับ เพราะว่ามันมันคงไม่มันคงเป็นเครื่องตัดสินไม่ได้ว่าการที่เราเลือกเนี่ยมันอาจจะดีที่สุด แต่ถ้าเราเลือกแล้วเราทำเลย ถ้าไม่ดีเราก็ค่อยว่ากันแต่เราต้องทำให้เต็มที่ก่อนก็ตัดสินใจได้เลยครับ
คืออนาคตอะค่ะคือมันเป็นของทุกคนเนาะมันอยู่ที่ตัวเองว่าตัวเองจะมุ่งไปทางไหนทุกวันนี้เราเป็นคนสร้างอนาคตของเราขึ้นมาเองหนูเด็กทุกคนอย่านั่งรอโอกาสหนูต้องพยายามค้นหาโอกาสโอกาสของหนูเองแล้วก็สร้างมาขึ้นมาเองพยายามเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาถึงตั้งใจเรียนประพฤติตัวดีแล้วก็พยายามทำกิจกรรมที่มันส่งเสริมต่อทักษะต่างๆที่จะทำให้เราประกอบอาชีพในอนาคตได้ได้อย่างดีในส่วนนี้เป็นสิ่งค่อนข้างสำคัญในเด็กสำหรับอนาคตข้างหน้าค่ะในเรื่องของการใช้ชีวิตเหรอคะคือนิ้งเขาจะเป็นคนที่บางครั้งเหมือนจะไม่กล้าตัดสินใจ อืมแต่คือครูก็บอกตลอดค่ะว่าบางทีเนี่ยโอกาสอะมันไม่มาหาเราเสมอไปเราต้องเป็นคนวิ่งเข้าหาโอกาสหรือสร้างโอกาสมันขึ้นมาเองแล้วก็เหมือนประมาณว่าหนูมีกิจกรรมหนูก็ทำไปเถอะลูกเพราะว่ามันเป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตเราอย่างหนึ่งในการเข้าหาผู้คนอีกหน่อยอ่ะหนูทำงานหนูเรียนมหาลัยหนูก็ต้องพบปะเพื่อนที่หลากหลายมากหน้าหลายตามากกว่านี้ถ้าหนูมีทักษะส่วนนี้ติดตัวไปหนูก็จะสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้คือบางทีคนเรียนเก่งไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนแต่ว่าคือคนที่คนที่สามารถประสบความสำเร็จได้อะค่ะคือจะเป็นคนที่ต้องอาจจะต้องเก่งด้วยหรือว่าบางทีต้องมีการปรับตัวมีการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้
อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยคิดนิดนึงคิดแค่คิดแค่
ใช่ค่ะอย่าคิดมากน้อย เครียด <laughs>
ไม่ใช่เหรอ ก็คิดคิดแบบน้อยๆน้อยอย่าไปคิดเยอะอะไรอย่างงี้ชีวิตมันก็เป็นอย่างงี้ก็มี
แต่นิ้งเขาก็เอาตัวรอดได้เก่งอยู่แล้ว
อยาก ใช่ค่ะ
ใช่เป็นคน
ใช่
อยากให้สนใจ
เอาตัวรอดเก่ง
ในสิ่งที่มีแต่คนเขารักมากกว่าอยากให้แบบสนใจคนที่เขารักเรามากกว่าอย่าแบบเออคนบางคนเขาก็ไม่ได้หวังดีอะไรกับเราก็ยังใช่อย่าไปสนใจก็อยากจะให้เขาเข้มแข็งค่ะให้เขาอดทนก็แบบอยากจะให้เขาแบบว่าสร้างความเข้มแข็งขึ้นมาจากตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือกำลังใจเรามีให้เขาอยู่แล้วเสมอแล้วก็รักเขามากอยากให้เขาเข้มแข็งแล้วก็อดทนค่ะ
ปกตินิ้งก็เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วก็ถ้าเออมีอะไรก็อยากให้ปรึกษาเพื่อนได้ตลอดอะไรอย่างงี้ก็พร้อมตลอดอย่าไปเก็บไปคิดคนเดียวเออเดี๋ยวอย่าไปคิดมากอะไรอย่างงี้ใช่เดี๋ยวจะเครียดเป็นไมเกรนไม่ดี
คนที่เป็นแม่ต้องเป็นห่วงลูกอยู่แล้ว ไม่ว่าลูกจะโตขนาดไหน แต่ลูกก็ยังเป็นเด็กสำหรับเราสำหรับแม่เสมอ แม่ก็เป็นห่วงลูก อยากให้ลูกได้สมหวัง อยากให้ลูกได้อยากได้ทำตามใจลูก ลูกอยากทำอะไรแม่ก็สนับสนุน เพราะคิดว่าลูกเลือกในสิ่งที่ดี ไม่ทำให้แม่ผิดหวังอยู่แล้ว ในฐานะที่เป็นแม่คนหนึ่ง ก็อยากจะฝากบอกผู้ปกครองเด็กหรือคุณแม่คุณพ่อที่ที่ได้รับชมรายการนี้นะคะ ทุกคนมีความฝัน ปล่อยให้เขาไปตามฝันเถอะค่ะ และเราจะมีความสุข ที่เห็นลูกได้เป็นอย่างที่เขาฝัน
นิ้งก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะเป็นครูเหมือนนิ้งนะคะ ตอนนี้นิ้งก็เตรียมตัวบ้างแล้วในระดับหนึ่งค่ะ นิ้งก็อยากจะให้เพื่อนๆเตรียมตัวนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัวก็เริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าใกล้เวลาจะสอบแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกๆคนนะตั้งใจอ่านหนังสือค่ะ เพราะว่าจะได้ติดไปด้วยกันนะคะ ติดไปพร้อมๆกัน แล้วก็อาจจะได้เจอกันในมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
การที่น้องนิ้งเลือกเรียนในที่ที่ไม่ต้องจากครอบครัวไปไหนไกล ไม่ได้แปลว่าน้องนิ้งไม่โตเป็นผู้ใหญ่หรือดูแลตัวเองไม่ได้นะครับ เพียงแต่น้องนิ้งได้ค้นพบสิ่งที่สามารถทำให้ตัวเองมีความสุขกับชีวิตได้ นั่นก็คือครอบครัวนั่นเองครับ และถ้าเพื่อนๆเสียใจผิดหวังกับความฝันที่ตัวเองตั้งไว้ หรือผลจากสิ่งที่ตัวเองทำจะออกมาเป็นเช่นไร สุดท้ายแล้วคนที่อยู่เคียงข้างเราเสมอ ก็คือครอบครัวของเรานั่นเองครับ